Together Podcast.
คนเราจะจดจำเรื่องแย่ๆได้มากกว่าเรื่องดีๆ เพื่อนๆมีข้อดีของตัวเองอะไรบ้าง หรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ให้เวลาคิดไม่ต้องรีบ คิดได้บ้างหรือยัง ถ้าใครเจอแสดงว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีเอาเรื่อง ส่วนถ้าใครหาไม่เจอ แสดงว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่จริงจังเอาเรื่อง แต่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มักมองหาข้อดีของตัวเองไม่เจอ หรือถ้าเจอก็ไม่เยอะ เอาล่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนคำถามว่า คุณมีข้อเสียอะไรบ้าง หรือตอนนี้ยังขาดอะไรในชีวิตอยู่ ให้เวลาคิดไม่ต้องรีบ จะเห็นว่าไม่ยากเลย เช่น เรายังไม่เก่งพอ ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้า ผิวเข้ม หน้ามีสิว ตัวไม่สูง เพื่อนน้อย ยิ้มยาก หน้าหยิ่ง พูดน้อย ไม่ชอบแสดงออก เฉยชา ไม่มีเป้าหมายชีวิต จะเห็นว่ามาเต็มไปหมด นึกออกง่ายโดยไม่ต้องพยายาม ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีข้อเสียมากกว่าข้อดี ยังขาดอะไรมากกว่ามีอะไร คำถามคือสรุปเราเป็นเช่นนั้นจริงๆ หรือที่ว่ายังไม่ดีพอ คำตอบคือไม่ใช่เลย เพราะเรื่องนี้มีความลับซ่อนอยู่ เวลากินข้าวผมชอบหยิบมือถือขึ้นมาดู พอทำอย่างนี้ซ้ำๆ ผมพบว่าแทนที่จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆที่น่าสนใจ แต่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซเชียลเป็นเพียงความคิดเห็นจากคนอื่น หรือว่าใครกำลังทำอะไรพอทำแบบนี้ซ้ำๆ อยู่สิบปีก็วนอยู่เรื่องเดิม ยิ่งพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเปิดการมองเห็น หรือปรับอัลกอริทึมใหม่ ให้เราเห็นอะไรดีๆยากขึ้น ผมเลยปรับพฤติกรรมโดยหยิบหนังสือไปอ่านตอนกินข้าว จึงเจอแต่เรื่องดีๆเข้า แพทย์จิตเวชผู้เขียนหนังสือสมองหายล้าชีวิตก็หายเหนื่อย บอกว่าคนเราจะจดจำเรื่องแย่ๆได้มากกว่าเรื่องดีๆในอัตราส่วน เจ็ดต่อหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราเจอเรื่องไม่ดีหนึ่งครั้ง เราต้องเจอเรื่องดีเจ็ดครั้ง ถึงจะกลบเรื่องแย่ได้ ส่วนสาเหตุที่สมองจำเรื่องไม่ดีเก่ง เพราะเป็นกลไกในการเอาชีวิตรอด สมองไวต่อการรับรู้เรื่องไม่ดีเป็นพิเศษ เพื่อรักษาชีวิตเรา เช่น เห็นเชือกขดในที่มืด เราจะตีความว่าเป็นงูแล้วก็วิ่งทันที แม้จะไม่ใช่ก็ตาม เราต้องขอบคุณที่สมองเป็นแบบนี้ เพราะทำให้เรามีชีวิตรอดแต่ก็ต้องรู้ทันมันด้วยว่าสมองชอบมองข้ามเรื่องดีๆ หรือสิ่งที่เรามีอยู่ไป เพื่อนๆมีข้อดีอะไรในตัวเองบ้าง หรือตอนนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง บางทีเราต้องให้เวลาตัวเองคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจวันละครึ่งชั่วโมง หรือสัปดาห์ละครั้งก็ได้ เพราะเรื่องดีๆ สมองมักไม่จำ จึงเป็นหน้าที่ที่เราต้องดึงออกมา เราอาจเป็นคนอดทน พยายาม ซื่อสัตย์ มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักความยุติธรรม ถ่อมตน ไม่โอ้อวด เป็นคนง่ายๆสบายๆ พึ่งพาตัวเองได้ หรือเรายังมีบ้านอยู่ ขณะที่บางคนไม่มี เรามีชีวิตอยู่ ขณะที่บางคนไม่ตื่นแล้ว เราเคลื่อนไหวได้ ขณะที่บางคนเป็นอัมพาต เราสุขภาพดี ขณะที่บางคนเป็นมะเร็ง เรามีเงินซื้อกาแฟ ขณะที่บางคนไม่มีเงินซื้อข้าว แม้อาจไม่มากมาย แต่ที่มีก็ไม่น้อยเลย แม้ไม่หรูหราเท่าคนอื่น แต่ก็สุขใจในแบบตัวเอง จะเห็นว่าเรามีข้อดีหรือเรื่องดีๆในชีวิตไม่น้อย ลองหาเวลาทบทวนตัวเองสักวันละครึ่งชั่วโมง ลองขอบคุณ ชื่นชม และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี โดยไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่าให้กลไกของสมองมาหลอกเราได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ